ของโรงเรียนวัดใหญ่นะครับ ก็ให้นักเรียนทั้งสองระดับนั้นระลึกไว้เสมอว่าพระคุณของครูบาอาจารย์กับพระคุณของพ่อแม่นั้นส่งเสริมให้เราได้สำเร็จการศึกษาในวันนี้พระคุณของพ่อแม่ก็คือเป็นแรงในการ สนับสนุนทางด้านปัจจัยสี่ ในการมาส่งนักเรียนสนับสนุนให้ศึกษาเราเรียนพระคุณของคุณครูก็คือได้ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆให้นักเรียนได้จบการศึกษาและนำไปใช้ในระดับที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ผอ.เองและคณะคุณครูก็อำนวยอวยพรให้นักเรียนทุกคนนั้นได้ประสบผลสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น และที่สำคัญคือในปัจจุบันขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ ไม่ติดยาเสพติดไม่ติดเกมไม่ทะเลาะวิวาทไม่ก่อปัญหาในสังคมขอให้เป็นเด็กดีมีทุกประการที่พ่อแม่ปรารถนาก็วันนี้ขอให้นั้นประสบผลสำเร็จตามที่หวังนะครับก็ขอบคุณคณะจัดงานขอบคุณทุกท่านขอบคุณคณะผู้ปกครองนะครับ ที่ได้ไว้วางใจโรงเรียนวัดใหญ่และคณะคุณครูในการจัดการเรียนการสอนให้ลูกหลานของท่านนั้นได้บรรลุผลสำเร็จและก็สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ แล้วก็ขอให้ ผู้ปกครองทุกท่านนั้นสนับสนุนลูกหลานของท่านนะครับ ให้ได้เรียนต่อทุกคน ถ้าใครไม่มีวิธีหรือไม่มีหนทางที่จะให้ลูกได้เรียนต่อก็ขอให้ได้เข้ามาปรึกษากับผอ.หรือคณะคุณครูได้นะครับเผื่อผอ.หรือคณะคุณครูนั้นจะมีแนวทางในการส่งเสริมให้นักเรียนศึกษาต่อไปนะครับ ก็ในวันนี้ขอขอบคุณมากครับผม
ครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสงกรานต์แห่งทองด้วยนะครับ นะครับ ก็ท่านผู้อำนวยการได้ให้โอวาทไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดว่า อยากจะเป็นคนดีนะครับ แล้วก็มีการศึกษาที่ดีด้วย แล้วก็ไม่ติดยาไม่ติดเกม เชื่อฟังคุณครูเชื่อฟังพ่อแม่นะครับ ก็จะทำให้ชีวิตของนักเรียนประสบความสำเร็จได้ ใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ค่ะ อ่ะ วันนี้เป็นยังไงลูก ภูมิใจไหม ไหนบอกเสียงดังๆหน่อยภูมิใจไหม ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งและค่อยๆก้าวบันไดขึ้นไป
ใช่แล้วครับผม ปีหน้าถ้าใครมีน้องนะครับหรือผู้ปกครองมีบุตรหลานนะครับ ที่จะขึ้นสู่ป.1 นะครับ หรือว่าจะเข้าระดับชั้น